ไป ไป กินข้าวเร็ว มา อ่ะ มา มะเหมี่ยว เร็ว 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 มา มา กิน ตรงนี้ ตรงนี้ดีกว่า มา มาทางนี้ดีกว่า เร็ว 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 อ่ะ มา เอามา ปลา ปลา กินเร็ว ไป ไป กลัวตก เอ้า <laughs> เร็วๆ วิ่งตามไปทำไม เร็วๆ เร็ว ไม่กิน ไม่กิน ปิดบ้านแล้วนะ ปิดบ้านแล้วนะ แล้วนะ แมวขี้เหงาพี่น้อง ลองปิดบ้านเบิ่ง เพิ่นสิกลับไปกินบ่พี่น้อง สิกลับไปกินบ่ สิบ่กินปลาพี่น้อง สิกินอาหาร สิกินอาหารแน่เลย บ่ไหวดอก ต้องกินข้าว บ่กินข้าวติฮะ เดี๋ยวสิไปจอบเบิ่งพี่น้อง สิไปจอบ ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง ไปจอบเบิ่ง ไปจอบเบิ่ง อุ้ย บ่เข้าไป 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 เข้าไปแล้ว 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 แมวขี้ย้านพี่น้อง เห็นป่องอยู่นั่นบ่กล้าเข้าไป อ่ะ กิน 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 พี่น้องสิกินบ่ กินบ่ สิเรียกกินบ่ บ่อยากกินข้าว บ่อยากกินปลา บ่อยากกินอาหาร บ่อยากกินปลา บ่อยากกินข้าว อยากกินหยัง หือ อยากกินหยัง อยากกินอาหารบ่ บอกเลขติ เร็ว บอกเลข <laughs> โอ้ย สิบ่ให้เข้าบ้านไปกิน ไปกิน แอบเบิ่งพี่น้อง แอบเบิ่ง แอบเบิ่งช่อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ เดี๋ยวบ่เห็น <laughs> แอบเบิ่งมัน แอบเบิ่งกันพี่น้อง มันไปกินบ่พี่น้อง แอบเบิ่งกัน กิน กิน เห็นบ่ เป็นหยังยังสิบ่กิน มาเล่นโต อยากกินอาหาร อยากกินอาหารซอง อยากกินอาหารเม็ด เห็นบ่พี่น้อง คาบหมูทอดลางงางลางงางอยู่ เออ เล่นโตเพิ่นเบิ่งงวก เบิ่งคนพุ้นน่ะ คาบหนีแล้ว คาบหมูทอดหนีแล้ว โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เห็นดากบ่พุ้น เห็นดากบ่ อยู่ใต้รถพุ้น อยู่ใต้รถพุ้นพี่น้อง คาบหมู คาบหมูไปนั่งกิน เดี๋ยวหมดแล้วก็สิไปกินปลา มีหมูกับปลาพี่น้อง คลุกให้มื้อนี้ มีหมูกับปลา คาบหมูทอดไปกินลางงางลางงางพี่น้อง ชีวิตน้องมะเหมี่ยวพี่น้องเอ้ย หิวก็มา หิวก็มา บ่หิวก็บ่มาพี่น้อง บ่ให้เข้าบ้านดอกพี่น้อง เข้ามากะมาทำลายรถพี่น้อง ทำลายรถ เพราะว่าเขาบ่ได้อยู่นำเฮามาแต่เล็กแต่น้อยพี่น้อง หัดบ่ได้ ก็ต้องให้เขามีบ้านอยู่อยู่พี่น้อง มีบ้านอยู่อยู่ แต่ว่าเขาบ่มีคนให้อาหาร เพราะว่าคนเลี้ยงอาจสิแบบ เลี้ยงบ่ดีพี่น้อง เขาก็เลยออกมาหากินทางนอก เขาบ่สนใจกินทางใน เพิ่นเห็นแต่ดากก็ซอยพี่น้อง แต่เบิ่งหมดแล้วมันสิแล่นก็จอมาบ่พี่น้อง แต่เบิ่งเด้อ ก็สิพาพี่น้องจอบเบิ่งอยู่นี่ล่ะ นั่นเห็นบ่ช่องนั่นน่ะพี่น้อง อยู่ใต้หัวรถคันนั้น แต่เบิ่ง แต่เบิ่ง แป๊บหนึ่งก็สิเห็นแล่นค่อยย่อยค่อยย่อยออกมา ตอนนี้กำลังกินหมูทอดเชียงฮายพี่น้อง มื้อคืนนี่ล่ะ ซื้อมามื้อคืนเนี่ย ถุงหนึ่งพี่น้อง มันยังอยู่ก็เลยคลุกกับปลา เพิ่นคาบหมูก่อนเลย เดี๋ยวก็ฮู้ว่าพี่น้อง เดี๋ยวสิแล่นกลับมากินปลาบ่ มีหมูอยู่สองชิ้นพี่น้อง แต่คุณแม่บ่ได้สับ บ่ได้ฉีกออกดอก วางเป็นตอนๆ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง มันสิแล่นออกมาอีกบ่ มันมีตัวผู้อยู่ตัวหนึ่งพี่น้อง มาแย่งอาหารน้องมะเหมี่ยว มีตัวหนึ่งอยู่ มันมีอีกตัวหนึ่งอยู่พี่น้อง ตัวผู้มาแย่งอาหารน้องมะเหมี่ยว มะเหมี่ยว มะเหมี่ยว เพิ่นเห็นแต่ดากก็ซอยพี่น้อง คือจะหิว คือจะหิว บ่ให้กินก็เลยโตนพี่น้อง มาฮ้องขอแล้วก็มาหมอบอยู่หน้าประตู อุ๊ย แล่นไปหยังนั่น หึ แล่นไปสิไปกินนกบ่ นั่นพี่น้องอยู่ไสล่ะ โอ้ย ไปจาดนก แสดงว่าแล่นไปจาดนกพี่น้อง มันนานมาแต่ละ มันแม่นสิไปจ้องกินนก โพดโพเนาะ จอบเฮ็ดคลิป <laughs> มันออกไปบ่ได้พี่น้อง มันฮ้อนคัก อย่าไปถ่ายเอาตอนเขาสัญจรอยู่พี่น้อง มันร้อนอยู่พี่น้อง เสร็จละหึ มันไปจอบกินนก คือกินจิ้งจก น้องมะเหมี่ยวเว้ย น้องมะเหมี่ยว น้องมะเหมี่ยว สิไปจอบเบิ่งว่าเพิ่นสิไปกินข้าวอีกบ่ กินส่ำนั้นมันสิไปอิ่มหยัง เคยกินในดอกเด้ เคยกินของในดอก โอ้ย ไปลี้อยู่ไสนอ หึ มันไปจ้องจ้องสิคุบนก โอ้ย ไปนำเบิ่งกันนะพี่น้อง สิไปนำเบิ่งกัน ไปนำเบิ่งกันค่ะ อุ๊ย มันสิตื่นโตก่อน เอ้า หายไปไส <laughs> แล่นลอดไปทางใดน้อ อยู่ในนี่ล่ะ เบิ่งแล้วมันต้องอยู่ในนี่ล่ะ อยู่ไสน้อ มันยังเห็นแล่นอยู่นี่เด้ มันแล่นไปทางอัน อู้นั่น <laughs> เฮ็ดหยัง จอบหยัง จอบหยัง จอบอีหยัง มะเหมี่ยว อิ่มแล้วติ อิ่มกะบังพี่น้อง หมอบก็ซอยอยู่ เหมี่ยว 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 อิ่มแล้ว